รวมพลังงานนี้ทุ่มสุดใจรวมพลังสร้างสรรค์งานยิ่งใหญ่ Double two Unity Double two Unity.
นิมนต์เจ้าค่ะ
อภิวาทนสีลิสส นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ สวัสดีค่ะนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกท่านได้ตื่นแต่เช้ามาตักบาตรอย่างนี้ฟังข้าวรู้สึกสดชื่นมากๆทั้งกายและใจเลยล่ะค่ะและได้เห็นพระภิกษุสงฆ์อย่างนี้แล้วก็อดนึกถึงคณะสงฆ์หมู่ใหญ่นับแสนรูปที่ท่านจะเดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับพวกเราได้เอาบุญใหญ่ด้วยการถวายมหาสังฆทาน 30,000 กว่าวัดในวันคุ้มครองโลกปีนี้ไม่ได้ค่ะและเมื่อได้เห็นผ้าไตรจีวรอย่างนี้นะคะก็อยากจะบอกคุณผู้ชมค่ะว่าผ้าไตรจีวรนี้จะเป็นหนึ่งในสังฆทานที่พวกเราจะได้มาร่วมถวายด้วยกันในวันคุ้มครองโลกปีนี้ซึ่งบุญพิเศษบุญนี้นะคะเราจะเริ่มรับบุญกันในวันจันทร์ที่ 13 มีนาคมเวลาเที่ยงครึ่งณหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงค่ะแต่ก่อนที่จะไปถึงวันนั้นวันนี้ที่หอฉันคุณยายเราก็มีการรับบุญพิเศษกับบุญแพ็คอุปกรณ์การฉันกันเช่นเคยค่ะซึ่งบรรยากาศในการรับบุญนะคะโอ้โหสนุกสนานเบิกบานบุญบันเทิงมากๆเลยล่ะค่ะถ้าใครที่ยังไม่ได้มารับบุญก็ต้องรีบๆกันหน่อยค่ะไม่อย่างนั้นจะมาร้องที่หลังว่าแม่เสียดายจังไม่ได้นะคะบรรยากาศในการรับบุญวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปทบทวนบุญพร้อมๆกันเลยค่ะ
เราต้องทำงานอย่างมีชีวิตชีวา ทำให้ชีวิตเรามีความสมดุล ทั้งชีวิตภายนอกและภายใน ชีวิตภายในต้องหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์ก ร่างกายอย่างมั่นคง เพื่อให้ใจมีความสุขเป็นพื้นฐาน งานภายนอกเคลื่อนไหวอย่างมีพลัง และฝันนั้นจึงจะเป็นจริงได้ เราใช้เวลาเท่ากันระหว่างใจที่มีกังวล ใจที่ไร้กังวลใจไร้กังวลมีพลังยิ่งกว่า หากของเราทำอย่างนี้ฝันที่ดีก็เกิดขึ้นอย่างง่ายได้ เราใช้เวลาเท่ากันระหว่างใจที่มีกังวล ใจที่ไร้กังวลใจไร้กังวลมีพลังยิ่งกว่า หากของเราทำอย่างนี้ สันติภาพก็เกิดขึ้นอย่างง่าย
Unity. W Unity.